ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เข้าฉากด้วยกันนะครับในภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยนับถือคุณตั้ว ศรัณยูเป็นครูการแสดงคนหนึ่งสำหรับแพนเค้ก เขมนิจครับเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงจะไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลยแต่ว่าก็มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ยอมรับครับว่าพี่ตั้วเป็นศิลปินฝีมือชั้นครูแล้วก็ดีใจมากที่อย่างน้อยได้มีโอกาสร่วมงานด้วยกันครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าในในในศรีอโยธยาเนี่ยแพนไม่ได้เข้ากับพี่ตั้วโดยตรง เพราะว่าเนื่องจากอยู่กันคนละคนละยุคอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ก็เลยมีมีเอ่อหมายถึงว่าหม่อมก็จะมีการจัดแบ่งช่วงเวลาในการถ่าย ซึ่งจะไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอไม่ได้เข้าฉากกับพี่ตั้วเลยค่ะ แต่ว่าเอ่ออย่างวันที่บวงสรวง
อืม
อย่างวันที่เริ่มต้นที่มีเป็นพิธีต่างๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เจอ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแกเป็นเรียกว่าเป็นศิลปินนักแสดงที่ ที่เป็นโอ้โหเป็น เรียกว่าไงดีเอ่อชั้นครูอะค่ะ เป็นมืออาชีพเนาะเป็น
อืม ค่ะ
เป็นศิลปินที่ที่อยู่ในใจของของพวกเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะโอ้เราดีใจมากที่มีโอกาสได้ได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถึงจะอยู่ใน part ต่างๆก็ตามนะคะ ของในเรื่อง
อืม
จริงๆพี่ตัวเองก็เอ่อคงต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างของศิลปินนักแสดงอะค่ะ
อืม
สำหรับคนที่หมายถึงว่ามีวินัยในการทำงานมาโดยตลอด เราก็จะได้เห็นผ่านทางหน้าจอทีวีนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ด้วยผลงานต่างๆจนมาถึงเป็นผู้กำกับก็ตาม
อืม
ก็เราก็ได้เหมือนกับติดตามผลงานของของแกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าในฐานะของคนที่เป็นศิลปินนักแสดงแหละ step การทำงานต่างๆ
อืม
เราก็คือได้เห็นถึงความตั้งใจและการใช้เรียกว่าฝีมืออย่างมีคุณภาพในการทำงานให้ให้พวกเราซึ่งเป็นเอ่อเป็นนักแสดงได้เห็นมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องของการทำงานคือพี่ตั้วเองคือที่สุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ และอย่างหม่อมเองก็จะเล่าให้ฟังเสมอถึงในหมายถึงว่าถึงในการทำงาน
อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นผ่านออกมาจากจากจากผลงานในหน้าจออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบโอ้โหสะกด ยิ่งยิ่งในศรีอโยธยาที่ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่ารู้สึกว่าใกล้ใกล้ตัวหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ
อา ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบ คือตรึงตรึงมากจริงๆ
ได้เห็นค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ใน character ไหนก็ตาม แกก็จะเรียกว่าใส่ใจอย่างเต็มที่เลยจริงๆอะค่ะ
อืม